กลางปี เดือนนี้นะครับมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง วัวจะออกฤทธิ์เป็นอย่างมาก อันนี้นะครับไม่ใช่ของเล่นไม่ใช่ ของที่ว่าพูดกันว่าชงชงเนี่ยแหละมันจะชงกันตอนนี้ 100% ว่ากันไปเลย อย่าลืมนะครับก่อนที่จะดูคลิปผมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับแฟนๆทุกท่าน เข้ามาสู่ ฮวงจุ้ยกับชีวิตวันนี้กับผมธนากร ตันอาวัชนการ เรามาพบกันต้นเดือน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเดือนกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมดาวมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมเป็นต้นไป นะเป็นเดือนอิกบีเป็นเดือนแพะ คนเกิดปีกระต่ายไม่เดือนนี้ผมคึกคักเหลือเกินคึกคักผมไม่ใช่มีแต่เรื่องดีเลยอั้นกันมาตั้งนานมีหลายคนพูดกันว่า โควิดปีหน้าจะหายดูแล้วไม่หายครับมันยังแรงกว่าเดิมเรามาถึงคนเกิดปีกระต่ายครับ ปีกระต่ายตัวปีเกียงความเป็นกันเอง พี่น้องก้าวเข้ามาในชีวิตดูแลรู้สึกว่าเอาใจใส่มานะปีเกียงตัวนี้มาด้วยเล่ห์ด้วยเลสในเพราะกระต่ายหมายถึงว่าการมองภาพจินตนาการลึกเกินไป มาเจอเพียงใช้ แหมพี่ ผมอะเป็นน้องแต่ผมอยากได้ไอ้เนี่ยที่พี่มีอะ มันสวยเหลือเกินอะผมอยากได้ เนี่ยมันเกิดอาการอย่างนี้เข้าภายในครอบครัวกับตัวเราเพราะตัวเพียงใช้นั้นคือโชคลาภที่มากระทันหันสิ่งที่คาดคิดว่ามันจะรวยมาก แต่คนอยู่ข้างๆอยากจะได้แล้วไม่ทันมาครับ นี่สำคัญเพราะฉะนั้นคนเกิดปีกระต่ายจะมีความยุ่งยากมีปากเสียงกับคนที่เคยรักเคยชอบคนที่เคยเลี้ยงดูคนที่เคยดูแลด้วยกันนะครับ หนึ่งให้ชะลอการลงทุนไว้ก่อน งานนี้พี่ยังไม่จับเลยน้อง บอกไว้ก่อน พี่จะดูมันอีกสักพักหนึ่ง ไอเราจะไปแอบทำก็ค่อยว่ากันแต่หยุดไว้ชะลอเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องของการเงิน ไม่ค่อยดี กระต่ายนะครับแล้วตัวใช้นั้นหมายถึงพ่อด้วยครับทำงานในกงสีมักจะมีความขัดแย้งกับพ่อ พ่อก็ไปเห็นกับน้องไปเห็นกับพี่แต่กับเราที่เราทำงานเหนื่อยนั้น ไม่เห็นรู้สึกว่าท้อแท้ เหน็ดเหนื่อยอันนั้นกระต่ายแบกภาระหนัก จำใจเพราะมันเป็นพี่น้องกัน เรามาต่อถึงคนเกิดปีมังกร ดังที่ผมว่าเรื่องของคนอื่นก้าวเข้ามาทำให้เราวุ่นวายเพราะชาวบ้าน มานี้มังกรเจอเจียกัวคนเกิดปีมังกรจะมีโอกาส ได้สัมผัสกับระบบราชการมากขึ้น ตัวคุณเองก็จะเข้มงวด กับการมีตำแหน่งหน้าที่ หรือคุณจะมีตำแหน่งหน้าที่เกิดขึ้นในชีวิตมากขึ้น นะ ถ้าตัวคุณกำลังลุ้นจะได้เด็กจะมีลูกหรือรับคนงานเข้ามามากขึ้น มาเจอตัวเกียบใช้ตัวแย่งเขาเรียกแย่งงานกันทำ อะไรจะเกิดขึ้นหนึ่งคุณจะถูกการยั่วยุให้เกิดอารมณ์ พี่ มันไม่ แหมใส่อารมณ์เหลือเกินให้ระวังคุณต้องอดทนไว้ครับมิฉะนั้นจะเสียสตังค์คือเสียทรัพย์ ใจเย็น ถอนหายใจเฮือกหนึ่งอ้าวตกลงนายว่ายังไง รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเข้ามา อย่ารุกหนัก ถึงมั่นใจแต่อย่ารุกครับ อันจะเกิดขึ้นสุขภาพจิตไปก่อนแล้วครับ แล้วตอนนี้ท้องอืดท้องเฟ้อกินอาหารไม่ย่อยลมตีขึ้นหนักเข้าไปอีกมังกรแทนที่จะพ่นไฟกลายเป็นพ่นลมเลอทั้งวัน ไม่ใช่เลอเพราะเลอทักนะครับอันนี้ <laughs> มังกรสุขภาพย่ำแย่ เรามาดูต่อครับคนเกิดปีงูแหมกัดไม่ปล่อยจริงๆงูเจอเพียงอิง ความคิดพิสดารลูกเล่นมากขึ้นแม้ฉันอยากจะไปสำเร็จให้เร็วเข้ามาโถม แล้วคุณบางคนนะครับ ไปติดเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนืออำนาจบ้าหวยนะครับเดินทางงูเนี่ยไปขูดกันหมดต้นไม้แทบพัง <laughs> เข้ามาคุณจะเจอระดับเกจิอาจารย์ เกจิอย่าโผล่ไปตำหนักทรงเป็นอันขาดงูให้ระวังครับเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆหัวงอกหัวบานเนี่ยอย่าเข้าไปยุ่งเป็นอันขาดตัวนี้ครับเพราะไปเจอตัวเจียซิงเจียซิงคือความใจดีของคุณ แล้วไปเจอโอ้ อาจารย์จะเอาอะไรผมจะประเคนให้ ตัวเองเจ๊กอักเจ็บแล้วแต่อวดดีเพราะตัวเจียซิง นะคือเปครับพอเปไปเรื่องที่จะเกิดขึ้นคือหนึ่งเสียทรัพย์ โดนขโมยขึ้นบ้านถูกต้มตุ๋นการค้ำประกันเสียหาย มีคนหนีหนี้ นี่คือคนเกิดปีงู แม่นไม่แม่นแม่นก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ส่งดาวให้ ถ้าไม่แม่นก็ฉีกตำราทิ้งไม่ต้องมาดูผมเลย ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านมีความสุขกันตลอดสู้กันนะครับกับโควิดโชคดีสวัสดีครับ ทิ้งงูไปม้าครับคนเกิดปีม้ากำลังควบมาอยู่แล้วครับ แหมเดือนนี้มันหนักจริงๆทั้งปีหนักกันอยู่ตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะม้ากับวัวเนี่ยเจอกันเนี่ยอารมณ์คุมแทบไม่อยู่ตัวแรกคือเจี๊ยอิง แม่เข้ามาเลยครับลูก สงบสติอารมณ์เสียบ้าง นั่งทบทวนความคิดความอ่านที่เราเคยอยู่แม่เคยสอนชีวิตให้กตัญญูกตเวทีต่อคนเนี่ยความคิดตัวนี้จะเข้ามาปรับปรุงให้ตัวเรานั้นเย็นลงครับแต่ไปเจอเสียกัว นินทาได้มันทั้งวัน ไม่รู้ทำอะไรแป๊บเดียวมันก็จะแหมพูดถึงเราไปในทางที่ไม่ค่อยดีไปหมดเนี่ยนี่คือเราต้องระมัดระวังตัวนี้เขาเรียกว่าตัวเสียกัว ฆ่าขุนนาง หนึ่ง เราจะเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานมากขึ้น โดยที่ตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีอันนั้นต้องระวังครับถูกลอบกัด ใช้คนผิดประเภท Put the man and the right job ที่เขาบอกว่าใช้คนถูกทางและจะไปดีแต่คุณกลับใช้คนไอ้นี่มันไม่เก่งเรื่องทำอาหาร มันดูมันพูดได้แต่ไปทำมันไม่เนี่ย วางแผนผิดนะครับ ทำคุณคนไม่ขึ้นนะเพราะนั้นคนเกิดปีม้าต้องระวัง เราต่อครับไปคนเกิดปีแพะนี่ครับหนักเหลือเกินครับเดือนนี้ก็แพะปีก็แพะที่ว่าชง 100% เนี่ยครับชิกสัวเจอปีเกียง ชิกสัวแปลว่าเจอนักเลงเจออันธพาลเจอเจ้าพ่อ อยากได้อะไรฉันต้องแย่งเธอฉันไม่เอาตามกฎฉันไม่ฟ้องร้อง ฉันใช้อาญาเถื่อน แหมเล่นแบบหนังเก่าเลยครับนะตัวชิกสัวไปเจอคนกันเอง จะทำให้การเงินคุณเสียหายครับ คนเกิดปีแพะระวังเรื่อง ถูกหลอกขายของเก๊เป็นของดี หลอกให้คุณเปิดขุมทรัพย์โชว์ ผมจะมาลงทุนกับคุณ คุณมีเท่าไหร่ คุณมีหน้าตักเท่าไหร่ เปิดให้เขาหมดชิบหายเลยนะครับเพราะฉะนั้นแพะ ผมเตือนเลยครับหนักที่สุดคือเดือนนี้ถ้าผ่านเดือนนี้ไปได้แล้วคุณจะโอเคเพราะฉะนั้นอย่าเผลอไผลอย่าเลยอย่าไปเชื่อคำยกยออย่าบ้ายอแล้วคุณจะไม่พลาดตรงนี้ นั่นคือแพะครับ มาต่อคนเกิดปีลิงครับแม่คนเกิดปีลิงเข้ามาสู่ลิงมันเป็นธาตุทองแก่เจอตัวนี้คือเจี้ยใช้ เจอเมียดี เจอเมียดี หมดความโลภคนเกิดปีลิง กูทำได้เท่าไหร่ กูจะเอาเท่านั้น ฉันไม่อยากได้มาก ตัวเจี้ยใช้เนี่ยก็คือพึงพอใจในตัวเองที่เป็นอยู่ เดือนนี้ วันนี้ฉันได้ค่าแรง300ฉันไม่หวัง350เอาแค่นี้ไปสบายสบายทำงานตาม step step ไปเรื่อยไม่ใช่คนขี้เกียจทำมากแต่ฉันไม่ได้หวังมาก แล้วไปเจอเจี้ยอิงดาวดี2ตัวมาเกิดแม่ก็ช่วยเมียก็สนับสนุนสองอย่างเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นได้รับคำยกย่อง นั่งท่ามกลางสมาคมชมเชยนิยมชมชอบลิงครับ อุปสรรคทั้งหลายคุณสามารถใช้สติแก้ไขได้หมด แล้วสิ่งที่ผมบอกขอให้คุณเลือกข้างนาย นายทะเลาะกับลูกน้องคุณไปเข้าข้างนายนะครับ เข้าข้างนายโอนอ่อนผ่อนตามทั้ง เจียอิงเจียใช้แล้วจะโชคดีนั่นคือลิงครับ เรามาต่อครับคนเกิดปีไก่แม่ รู้สึกเดือนนี้ธาตุทองดีไก่ก็เป็นธาตุทองเหมือนกันครับทองเจอเพียงใช้ แก่เงินฟลุกฟลุก จ็อบเล็กจ็อบน้อยเข้ามาไม่หยุดคนเกิดปีไก่แหมงานประจำไม่ต้องทำแต่งาน sideline เข้ามาด้วยนะแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายเจอสาวสวยเดินผ่านตลอดเลยแหม สวยเสียจริงนะน้อง นี่ มาเดินผ่านโอ้โหทำให้หัวใจเนี่ยมันคึกขนองมันแช่มชื่นขึ้นตัวเพียงใช้ มีโอกาสได้โชคลาภถูกหวยแบบฟลุกๆไปเจอเพียงอิงความคิดความอ่านเก่งหวยกับถูกเพราะนั้นคนเกิดปีไก่เก่งเลขตัวไหนเอาไว้ ไม่ต้องสับสนเดินหน้าแล้วซื้อได้เลย ลอตเตอรี่นะครับ ผมไม่ใช่แม่น้ำหนึ่งเดี๋ยวถูกจับผมไม่ใช่ให้หวยแต่ผมให้เลขของลอตเตอรี่ให้คุณไปซื้อลอตเตอรี่ เพราะฉะนั้น เรื่องที่ดีเกิดขึ้นคือหนึ่ง การเงินดีความคิดดีวางแผนถูกต้องทำงานตามระบบดี แต่ความรักไม่ราบรื่นเพราะตัวเพียงใช้นั่นคือ มีความรักอยู่แล้วกลับไปมองคนอื่นดู นะเพราะฉะนั้น จะมีปัญหาเรื่องของชู้สาว การเงินต้องระวังความผิดพลาดเก็งกำไรมากเกินคือควรด้วยตัวเพียงใช้ ผู้หญิงมักจะมีปัญหาคู่ที่เขามารักเราแต่เขาก็มีไอ้น้องอยู่ข้างบ้าน อยู่อันนี้เขาเรียกว่ารักสามเศร้า ทำให้หม้อนั้นร้อน เพราะไอ้ตัวสามเศร้าก้อนเศร้านี่มันสุมไฟ นี่คือไก่ครับเรามาต่อคนเกิดปีหมาครับ แน่คนเกิดปีหมาเนี่ยอยู่ในกฎเกณฑ์4 ปีที่ผมพูดเจอตัวแรกคือเจอเจี๊ยกัวครับเจี๊ยกัวเจอเก็บใช้ ปฏิบัติถูกต้องตามระบบทุกอย่างทำงานมาตามนายสั่งทุกอย่างมา แต่มีเพื่อนร่วมงาน ติเฮ้ยนายว่าไม่ใช่อย่างนี้นี่นายทำผิดดีตรงนี้นะนายทำผิดโอ้โหนี่มันใส่ในหูอยู่เต็ม ทำแล้ววิตกกังวลเฮ้ยตกลงที่เราทำมาถูกต้องไหม ฉันว่าตามตำราเปี้ยเลยนี่นายสั่งให้ของวางตรงนี้นะเอาโลโก้มาวางเรียงเต็มเฮ้ยแต่ทำไมไอ้มุมนี้ไม่ได้นี่ก็คือ มีเจอคนช่างติช่างต่อในดวงชะตาเรามากมาย อารมณ์เสียครับอารมณ์เสียอารมณ์เสียทำยังไงเขาให้ใจเย็นๆครับ มั่นใจในตัวเองว่าทำแล้วเดินหน้าถูกต้องหมดแล้ว อย่าเชื่อใจคนง่ายๆคุณทำมาถูกทางแล้ว เขาจะติเขาจะด่าเขาจะเจอเขาจะมีอะไรเพื่อจะล้มเรา ล้มไม่ได้ถ้าคุณไม่หวั่นไหว เขาเรียกว่าอย่าเชื่อใจคนง่าย ใส่ตุ้มหูให้มันหนักไว้ถ่วงไว้ให้มันมาก สุดท้ายมาถึงคนเกิดปีหมูครับ <coughs> คนเกิดปีหมูเป็นธาตุน้ำกับหนูคล้ายกันแต่ต่างกัน นะครับ มันมีกุยกับมีตัวยิ้มตัวแรกคือตัวเสียกัว คนเกิดปีหมู จะพูดมากการเจรจามากแล้วเสียกัวคือแต่งสรรปันเรื่อง กล้าพูดสิ่งที่ไม่ใช่ กล้าพูดสิ่งที่ไม่จริงเพื่ออยากดังอยากโดดอยากเด่นเพราะนั้นเสียกลัวจะไปน่ากลัวตรงที่ว่าไปเกิดปัญหาเป็นหมอดู หมอดูจะพูดทุกอย่างที่เพื่อให้ตัวเองเด่นดัง กล้าทายที่นี่เรื่องกฎปัญหาบ้านเมืองไม่ใช่นะครับเสียกลัวเอามันแต่ไม่เอาถูกต้องไปเจอชิกสัว คุณกำลังท้ารบระบบกฎหมายกำลังท้ารบกับนักเลง เรื่องทั้งหลายจะมาโดนและเจ็บปวด คำพยากรณ์ผมจะออกคำพยากรณ์มึงหนึ่งคุณจะโดนแอบทำร้ายไม่เข้าสู่ระบบเขาไม่ได้ฟ้องร้องโดยตรงแต่เขาแอบมาเล่นงานคุณในทางหนึ่งสองมีคดีความ ทำให้เสียชื่อเสียง ชื่อเสียงมาดีตลอดพลิกผันแป๊บเดียว ดับไปทางแป๊บเดียวเลย ไปแค่ปากคุณไปพูดอะไรสักอย่างผิดพลาดให้ระวังครับการงานจะเหน็ดเหนื่อยมากครับผู้หญิงจะถูกหลอกให้หนีตามผู้ชายไปเฮ้ย ยังมีเลยครับตำรานี้ ผมทายจากตำราโบราณนะครับผู้หญิงจะถูกหลอกให้หนีตามผู้ชายไป นี่คือ 12 นักษัตรที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม